สวัสดีครับคือผมอะ เอฟ ซี พี่ Tong ศิษย์ฉ่อยครับ นักสนุกเกอร์ ที่สร้างตำนานให้กับเมืองไทยครับ แล้วผมก็แบบว่าคือผมอะ มีความผูกพันกับพี่ Tong มากมาก แต่พี่ Tong ก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกับผมเลยครับ ผมเพราะผมดูตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็ ทีนี้เมื่อคืนครับ ผมทายผลเมื่อคืนก่อนนะ ทายผลในเพจของพี่ Tong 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 snooker เออ Tong อะไรนะ Tong เอาเป็นว่าเพจพี่ Tong แล้วกัน ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ แล้วผมอ่ะก็ทายผล ว่าสตีเฟนเฮนรี่จะชนะจิมมี่ไวท์หกสาม หกต่อสามเฟรมนะครับ ปรากฏว่าเป็นไปตามนั้นจริงๆแล้วสตีเฟนเฮนรี่ก็ทำเบรกได้สูงกว่า จิมมี่ไวท์ด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยได้รางวัลครับจากแอดมินของเพจพี่ตั้มครับ ดูสิครับ รางวัลนี้มูลค่า สองพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยดูสิครับ ก็มีนะครับ หนังสือครับ ตำนานไทยทอร์นาโดนะครับ นี่พี่ Tong ตอนเป็นวัยรุ่นนะครับ นี่ ตำนานสนุกเกอร์ครับ ตำนานสนุกเกอร์ไทยทอร์นาโดนะครับ อืม แล้วก็มี แมสครับ สามสิบหก ปี Tong ฟีเวอร์นะครับ อันนี้ก็ เจ๋งมากครับ สีขาวเลยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนยังไม่ใช้นะครับ บรรยากาศคล้ายๆรางวัลเกมแฟนพันธุ์แท้เลยนะ <laughs> นี่นี่นี่ เรียบเรียงโดยตั้มสิทธิ์ฉ่อยก็คือพี่ชายของพี่ Tong นั่นเองนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เล่มนี้ผมยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ นี่ครับ เปิดดูกันผ่านนะครับ มีแฟชั่นแมสนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ผมแกะเอามาดูอันนึงแล้วครับ แมส นี่เห็นไหมครับ Tong ศิษย์ฉ่อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีนี่ครูซิเบิลครับ ครูซิเบิลนะครับ พี่ Tong ก็เคยไปครูซิเบิลมาแล้วนะครับ เคยเคยเคยเข้าถึงรอบ ถ้าจำไม่ผิด semi-final นะครับ ก็คือรอบสี่คนสุดท้าย นะครับ และนี่ครับ อันนี้ครับ เสื้อไซส์ L ครับ เดี๋ยวลองแกะออกมาดูกันนะครับ อืม เดินด้วยใจไปด้วยกันครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูเลยนะครับ เลือกสีเขียวครับ อือหือ โอเค อาจจะเล็กไปหน่อยครับ เหมาะสำหรับใส่ไปเล่นสนุกครับ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะได้แบบ ถ้าเกิดเอา เอ็กซ์ แอล นี่คือเบอร์ L นะครับ ถ้า เอ็กซ์ แอล นี่คือมันจะย้วยไง ถ้าย้วยแล้วเวลาแทงสนุกอาจจะไม่ถนัดนี่นะครับ ดูด้านหลังครับ นี่เลขตัวครับ อันนี้หยอดกระปุกนะครับ เออเดี๋ยวผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมดูให้ครับว่าเพจของพี่ต๋องเดี๋ยวผมไม่กล้าบอกไปไงเพราะกลัวบอกแล้วบอกผิด เดี๋ยวผมดูให้ว่า เดี๋ยวเผื่อใครอยากติดตามครับว่า เพจของพี่ต๋องในเฟซนี่คืออะไรนะครับ แป๊บหนึ่งครับ <coughs> ก็เป็นเพจนะครับ Tong snooker club ครับ T O N G แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็สนุกเกอร์แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ขับนะครับ อันนี้แหละ ที่ ผมได้รางวัลมาจากพี่ตั้มพี่ต๋องนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ใช่ใช่ อันนี้แหละครับผมมั่นใจมีผู้ติดตามอยู่เยอะทีเดียว Tong snooker club อืมโอเคก็ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับ <coughs> นี่เห็นไหมครับหยอดกระปุกครับก็เป็นโครงการของพี่ตั้มพี่ต๋องเขานะครับ เนี่ยครับใส่แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ยังไงก็ลอง ลองเข้าเพจดูอะครับเผื่อพี่เขาอาจจะมีเกมมาให้เล่นกันอีกนะครับ ส่วนพวก หนังสืออะไรพวกเนี้ย บอกครับตรงแล้วสนุกมากครับเล่มนี้ผมก็เคยอ่านแล้วแล้วก็เล่มนี้ ตำนานสนุกเกอร์นะครับ ไทยทอร์นาโดตองสิบชอย part two นะครับ อันนี้ part one นะครับยังไงก็ ลอง ลองเข้าไปในเพจดูครับ Tong snooker club นี่แหละ มันมีกิจกรรมตลอดแล้วยิ่ง ยิ่งช่วงเนี้ย ยิ่งว่าไงนะครับ แอดมิน
โชว์หนังสือค่ะ
ยิ่งช่วงยิ่งช่วงเนี้ยสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกกำลังจะมาพูดจริงๆอะผม เอฟ ซี พี่ต๋องจริงๆทุกวันเนี้ยผมก็ยังหวังว่าเดี๋ยวพี่ต๋องจะกลับไปแล้วได้แชมป์โลก สตีเฟ่นเฮนดี้ก็กลับมาเล่นแล้วนะครับจิมมี่ไวท์ก็ยังเล่นอยู่ นะครับเดี๋ยวพี่ต๋องเราได้แชมป์โลกนี่ผมคงดีใจมากนะครับยังไงก็ ติดตามเพจของพี่ต๋องเขาแล้วกันนะครับ ส่วนผมก็จะตามเชียร์ต่อไปครับพี่ต๋องนะมีพี่ต๋องตอนนี้ผมเชียร์อยู่พี่ต๋อง ซันนี่ นะครับแล้วก็ F แล้วก็หมูปากน้ำนะครับเก่งๆกันทุกคนครับยังไงคนไทยก็ต้องเชียร์คนไทยนะครับลุ้นกันครับสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกตอนนี้นะครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ